อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยครับทุกคน นี่เลย บททดสอบแห่งวิถีนินจานะคะ ตอนนี้นะคะ Free Fire ได้ทำการ collab กันกับ naruto อีกรอบนึงอะแต่รอบนี้จะเป็นการ collab กับเหล่าวายร้ายนะคะอ่า งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างค่ะ
Ay, ay, ay. I'ma lock out, I'ma go low with a foe, I'ma pop out, man, go low to the floor with my Glock out. Don't you
เอาละค่ะต้องกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจบิน Channel นะคะอย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกมอ่า Garena Free Fire นะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมเลย ซึ่งน้องๆเห็นนะใช่ไหมเนี่ยล็อบบี้คือแบบเปลี่ยนไปมากอย่างเท่เลยนะคะโอ้โหก็เลยแต่งตัวเท่ๆมันเข้ากับธีมนิดนึงแต่ว่า โอ้ยอยากได้ชุดมาใหม่ เนื่องจากนะคะเราอัปเดตมาใหม่และเห็นแล้วนะคะ ว่ามีอะไรมาใหม่เยอะเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ เห็นเลยนะคะนี่ สองสามอย่าง เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะคะอ่าอันไหนดี ขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดี อันนี้ก่อนก็ได้ อุ้ย หมุนครั้งแรกฟรีนะฮะ นี่ทุกคนกิจกรรมอ่าอิทาจิและท่าแปลงกายนะคะ โอ
นาย้ตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นายตกอยู่ในคราของฉันแล้ว โอ้ย มี skin ปืนด้วย โอ้ โอ้โหโห ชุดแสงองศาใช่ปะ ไหนดูเป็นแยกเป็นชิ้นส่วนปะ อ๋อ อันนี้คือท่า อ่า อันนี้คือเสื้อ ยังไม่ดาวน์โหลดนะ มันยังไม่เห็นนิดนึง เออ ชุดแสงอุตสาหมันต้องมีฮะ ไหนมีอะไรอัปเดตมาใหม่เพิ่มอีกไหม พระจันทร์สีเลือดลดต่ำท้าทายดิจารับสุดยอด อ่ะฮะ การทดสอบได้เริ่ม
นินจาเนี่ยบางทีก็ถูกบีบให้เลือกในตัวเลือกที่เข้มงวด
อืม
เทวีสุริยา
อุ้ย
ถ้าเป็นเธอจะต้องหาคำตอบนั้นเจอแน่
ลองอีกครั้งอัตราความสำเร็จท้าทายอีกครั้ง
ฉันเชื่อใจในตัวเธอนะ
โอ้ย
นายมันอ่อนแอ ทำไมถึงได้อ่อนแอรู้ไหม
โอ้โหย้ำ
เพราะยังมีไม่พอยังไงล่ะ
โอ้โหย้ำ
ความแค้นน่ะ
ย้ำเตือน นายมันอ่อนแอว่ะ อ่า มีภารกิจประจำวันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้ของรางวัลนะคะ นี่ อันนี้ภารกิจนู่นนี่นั่นเนาะ เล่นเกม แค่เล่นเกมเฉยๆก็มารับนะฮะ แต่ว่าของรางวัลจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกที อ่า มีรางวัล login ด้วยนะคะสำหรับวันที่เก้าถึงวันที่สิบเอ็ดนี้ อิทาจิที่เราดูเมื่อสักครู่นะฮะ อุ้ยเป็นท่าทางวะ อุ้ยทุกคนโคตรเท่อะ ท่าทางเท่จัดเลย เท่จริงเท่จริงเท่จริง โอ้ ว้าว ดูกี่รอบก็เท่ว่ะ อันนี้จะเป็นกิจกรรมฟรีนะคะ คือเราต้องเล่นภารกิจเพื่อ เพื่อที่จะรับเอาที่คาดหน้าผากนินจานะคะ มาสะสมเพื่อที่จะโจมตีเหล่าวายร้ายแสงอุษา แล้วก็รับไปเลยนะคะ รางวัลตามนี้นะคะ และห้าครั้งนะคะ จะได้เป็นชุดของโอโรจิมารุอ๋อ ง่ายดีอย่างงี้ ชิลจัดเลย ใครนะคะที่อยากได้ชุดฟรีนะคะ เป็นชุดของโอโรจิมารุนะคะ มาเล่นกิจกรรมนี้ได้เลยค่ะทุกคน เอาละค่ะ เมื่อเราเข้ามาในตัวเกมอย่างนี้นะคะ มีกิจกรรมมาใหม่ ซึ่งเราก็ต้องจัดกันซะหน่อยนะคะ นี่เลยครับ มาตรงที่ Lucky Royale เลยค่ะ เฮ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
้ นี่ได้ตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วนะ คาถาของอิทาจินั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวเรานะคะ นี่คือเป้าหมายเลยก็คือชุดของแสงอุษานะฮะ ของมันต้องมีจริงๆค่ะทุกคน มา สุ่มฟรีนะคะหนึ่งครั้งนะคะจากนั้นก็จะสุ่มสิบครั้งนะคะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
จากปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เพชร ลดเหลือเพียงแค่ อ่า แปดสิบเก้า เพชร เฉพาะครั้งแรกนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จากนั้นนะคะ ก็จะสุ่มแบบปกติราคาปกติไปเลยนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เราจะหมดไปเท่าไหร่นะคะ จาก ห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เพชร
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
โอเคครับ จาก ห้าหมื่น กว่าเพชรนะคะ เจ๊จะเหลือกี่เพชรนะคะ กิจกรรมนี้จะหมดแหลกขนาดไหนนะคะ มาสุ่มไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ Let's go อ่า ตกลงได้อะไรมาวะล่ะ อ่ะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ต่อไปนะคะ เราต้องการ อ่า โทเค็นที่เป็นรูปเนตรวงแหวนนะคะทุกคน
นาย แข็งแกร่ง
อุ้ย นายแข็งแกร่ง แสดงว่าเราได้เนตรวงแหวนมาหนึ่งอันฮะ สวยค่ะ สุ่มต่อค่ะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
โห เกลืออยู่นะ
นายแข็งแกร่ง
อ่ามาแล้วฮะเนตรวงแหวนดวงที่สอง <laughs> เนตรวงแหวนของฉันมาแล้วนะจ๊ะน้องๆ สุดต่อไม่รอแล้วนะครับ ไหนอ่อนแอ ไม่ต้องย้ำ ฉันไม่อ่อนแอ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามจะอยู่ที่นั่น โอ้โห โอ้โห มาเหอะไม่มานะฮะ โอ้ทุกคน มาแค่สองดวงแล้วไม่มาอีกเลย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันนายแข็งแกร่ง
คุณแข็งแกร่งเอาเรียบร้อยดวงที่สามมาแล้วค่ะ สมยับยับฮะ สายตาอิทาจิดูหมิ่นจัดเลย โอ้ไม่ออกว่ะ ไม่ออกจริงดิ โอ้ถ้าในวงแหวนอันสุดท้ายจะเท่าไหร่เนี่ย โอ้ โอ้ หมดไปเยอะแล้วนะสองสามพันแล้วนะจะสามพันแล้วนะ
นายแข็งแกร่ง
ไหนแข็งแกร่งเรียบร้อยอ่ะดวงที่สี่ อันสุดท้ายนี่แหละบอกเลย
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว <laughs> จะบอกว่าคุณเป็นทาสของการตลาดของฉันแล้วใช่ไหม <laughs> รู้ รู้ทั้งรู้ แต่ก็ยังจะยอมสุ่มต่อ ไม่ออกสักทีวะ โอ้ ออกเนี่ยออกซาแท้วะ อุ้ย เหลืออันเดียวเองนะ เหลืออันเดียวเองนะทุกคนอันนี้คือสุ่มยับๆเลยนะคะไม่รู้จะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้อันนี้เราไป
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
จ้านายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้วสุ่มต่อค่ะ
นายแข็งแกร่ง
เรียบร้อยเนตวงแหวนดวงที่ห้านะคะมาเรียบร้อยค่ะทุกคน มาตกลงครับงั้นเราทำการแลกกันเลยนะคะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
จ้าตกอยู่ในคาถาทาสการตลาดเต็มๆเลยครับผมอ่ะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
แลกเลยนะคะ โอเค ตกลงฮะ เป็นกระเป๋าปะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อ่ะสกินปืนฮะ ตกลงครับสวมใส่
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ท่าทางนะฮะ โอเค และแน่นอนนี่เลยครับนี่ แพ็กเกจอิทาจินะคะของมัตตวีนะคะชุดแสงองศาค่ะที่เรียกร้องกันมาเยอะมากๆสำหรับชุดนี้บอกเลยบางคนนะคะอ่าชอบดูอนิเมะเรื่องนี้ก็จริงแต่บางคนก็ชอบชุดแสงองศามากๆเลยนะคะชุดปัตตวีบอกเลย collab ใส่กับตัวไหนก็ได้ใครใส่ชุดไหนข้างในก็ได้แล้วแบบเอาเสื้อคลุมแสงองศาใส่คือจบเลยอย่างเท่นะคะนี่เลยครับชุดแสงองศานะคะแพ็กเกจมาใหม่ในกิจกรรมหอคอยนะคะบอกเลยว่าของมันต้องมีครับผมตกลงค่ะ เปิดครับผม ตกลงค่ะ อ่า แต่ว่าชุดอิทาจิไม่ไม่แน่ใจว่าแสงองศามันใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงปะหรือว่าต้องใส่เป็นเต็มตัวเลยเหรอ ต้องใส่เต็มตัวเหรอหรือแยกชิ้นได้อ่ะ โอ๊ย อย่าไปดาวน์โหลดเลย ใส่ไม่ได้โอ้เสียดาย ซึ่งเจชอบเล่นตัวละครผู้หญิงมากกว่าเดเอาละค่ะเจก็ทำการสุ่มเรียบร้อยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะนี้เลย <laughs> ชุดแสงองศานะคะหรือชุดของอิทาจินั่นเองนะคะอ่า บอกเลยเลยนะคะว่าใคร ที่อยากได้นะคะต้องรีบจัดกันแล้วใส่ก่อนเทก่อนนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้นะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะอิทาจิและท่าทางแปลงกายนะคะเป็นกิจกรรมหอคอยของชุดอิทาจินะครับใครที่อยากได้นะคะก็มาหาจัดสุ่มจัดซื้อกันได้เขามาสามสิบสองวันเลยนะคะมาหนึ่งเดือนเต็มๆเลยแต่ใส่ก่อนก็เทก่อนนะครับผม กิจกรรมนี้เจหมดไป
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ทั้งหมดนะคะ อ่าใครรู้บ้างนะใครตอบถูกบอกเจมาด้วยนะครับ <laughs> แล้วน้องๆนะคะจัดกันหรือยังจัดสุ่มจัดซื้อกันหรือยังครับผมบอกเลยว่าชุดนี้ เท่ฮะใส่ก่อนโคตรเท่ครับผม
When it comes to the Garcias,
นี่ท่าแปลงตัวด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่านะคะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจลลี่บินด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
I'm the good guy.
stream หน้าเจอกันนะครับ